มันมีตั้งแต่เมืองนอกแล้วครับ เพราะว่า คุณทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็ไม่แตกต่างอะไรกับคนในบ้านของคุณทักษิณชินวัตร เพราะฉะนั้น การทำหน้าที่ของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ผมเห็นว่าไม่ได้ยึดหลักนิติรัฐนิติธรรมและตามธรรมาภิบาลแต่ประการใด ในขณะที่คุณทักษิณไม่ได้ติดคุกจริงแม้แต่วันเดียวและไม่ได้ป่วยจริง คือติดคุกก็ไม่ได้ติดคุกจริงป่วยจริงก็ไม่ได้ป่วยจริงกลับถูกปกป้องจากกลไกของข้าราชการของรัฐ ผมเชื่อว่าเรื่อง กรณีที่ข้าราชการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบกรณีคุณทักษิณชินวัตร ไปพักรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนั้นในที่สุดเรื่องก็จะไปจบที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับ
หมายถึงว่าต้องมีคนติดคุกแทนคุณทักษิณ
แน่นอนครับ ต้องมีข้าราชการติดคุกแทนคุณทักษิณชินวัตร
หมายถึงยังไงคะจะไปร้องที่ไหนต่อคะ
คือผมได้ดำเนินการนะครับยื่นเรื่องร้องเรียนต่อปปช.ให้ไต่สวนแพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจ ให้ไต่สวนนายสาการเพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์และให้ไต่สวน นายทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะต้องให้ปปช.สอบสวนแล้วให้ปปช.สรุปสำนวนแล้วส่งไปยังศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับ
22 นี้คุณทักษิณได้กลับไปอยู่บ้านแน่นอน
เอาแน่นอนครับ และตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
อยู่ที่ไหนคะ
เขาว่ากันว่านะครับมี3ที่ ที่คุณทักษิณไปไปมามาอยู่ในขณะนี้1ที่บ้านจันทร์สองร่า2ที่คอนโดริมน้ำใกล้ๆไอคอนสยาม3ที่โรงแรมชื่อภาษาอังกฤษ ที่แปลว่า ไม้ ถนนสุขุมวิท
แล้วตอนนี้โดนเหมือนมีการจะถูกดำเนินคดีเรื่องของมาตรา112ด้วยค่ะสุดท้ายก็จะ มีมาตรฐานของมาตรฐานอีกหรือเปล่าคะ
ตราบใดที่ นายทักษิณชินวัตรมีอำนาจ อย่าได้เชื่อว่าระบบความยุติธรรมนั้นจะมีจริงในประเทศไทย และผมไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะปฏิบัติตามกฎหมายใดๆแม้ว่าท่านจะเคยเป็นตำรวจถึงยศพันตำรวจโทก็ตาม